สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาชมฝูงวัวของพี่ศักดิ์นะครับ พี่น้อง กำลังปล่อยนะพี่น้อง ออกคอกนะครับ หากินหญ้านะพี่น้องนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอบ้านมีนะพี่น้อง วัด วังใต้บ่นะครับ พี่น้อง ท่านจำบ่ผิดนะครับก็เส้นโคกสำโรงไปบ้านมีนะครับ ง่ายจากเขื่อนป่าสักมานะพี่น้องมาฮอดพี่กันอาจจะประมาณ50-60 โลได้นะพี่น้อง นี่จนงัวผอมลง หลายนะครับนี่ ถือว่าผอมลงนะครับนี่ ขนาดผอมลงแล้วนะครับ ขนาดผอมลงยัง บึกอยู่นะครับพี่น้อง สะอ่อนนะพี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็น วิธีการกินนะพี่น้องการกินการอยู่นะครับบางคน บอกทายตอน ให้หัวอาหารให้กินได้นะครับพี่น้องนี่แหละ คอกกะหูนะครับพี่น้องเนี่ย เอาลวดไฟอ้อมไว้นะครับ ย้ายเลี้ยงไปเรื่อยๆนะพี่น้อง บ่มีดอกนะครับหัวอาหาร หัว200กว่าตัวคันเลี้ยงหัวอาหารนี่ ยังต่ำก็ต้องตัวละ 2-3 โลแหละครับใครสิอ้วนนะครับ 2-3 โล ตี3 โลนะพี่น้อง3 กิโลต่อตัวกะ100ตัวกะ300 กิโลนะครับหัวอาหาร200กะ600 กิโลนะพี่น้อง โอ้600 กิโล หัวอาหาร600 กิโลนะพี่น้อง สอบหนึ่งกับ330 360แล้วแต่โปรตีนนะครับพี่น้อง ถุงละ30 โลนะครับตี360 บาทต่อถุงนะครับ10 ถุง 10 ถุงกับ300 โลนะครับพี่น้อง300 โล 3,600 คูณ2 7,200บ่นะครับพี่น้อง 7,200 ต่อมื้อนะครับ คันให้หัวอาหารมื้อละ3 โลต่อตัว นะครับ มื้อละ20 ถุงนะครับ 7,200 บาทนะครับต่อมื้อ10 มื้อกับ70,000นะครับ 72,000โอ้คันให้หัวอาหารก็เดือนละ เดือนละแสน200,000นะครับพี่น้อง เสียเงินไหนซื้อให้มันกินนะครับ ขาดทุนนะพี่น้อง นะครับ ขาดทุนแน่นอนนะครับเขาเลี้ยงหัวอาหารนะครับ7 3 21นะพี่น้อง200,000กว่านี่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ขายงัวบ่ได้ดอกนะครับพี่น้อง ปีหนึ่ง2 ล้านกว่าค่าหัวอาหารโอ้ขาดทุนนะพี่น้อง <coughs> เป็นไปบ่ได้แต่คิดก็ขาดทุนแล้วนะครับ นะครับ ปล่อยแล้วนะพี่น้อง
กินกันน่าอร่อยนะ
ใช่ครับ โอ้ผักบุ้งกินดีจังเลยครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง กินผักบุ้งนะครับ กำลังอ้วน
ใครบางคนกลัวกินผักบุ้งจะ ขี้เล่คนเขาไม่ให้กินนะ
ครับบางคนกินเยอะก็กลัวมันแท้งมันเป็นอันอื่นมันเป็นยาง
เออโอ้ สุดยอดเลยเนี่ย
ผักบุ้งนะครับ
โอ้โหน้ำนมนี่สุดยอดเลย
โอ
ให้มีให้มันกินเถอะ
้ ไม่มีปัญหา
โอ้โหผมรับประกันเลยกินนี่นมคัดดีเลยแหละ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง
เห็นบางคนเห็นคนก็บอกโอ้ไม่ให้กินแล้วผักบุ้งขี้เลี้ยวขี้ไล่อะโอ้ไม่จริงอ่ะ
ครับ บางคนเขาก็กลัวยางมันนะครับ
ผมละชอบเลยแหละ ให้มีเถอะ
กินดี
ดีแน่นอน
อ้วนไวไหมพี่
ดีแน่นอน
<laughs>
ผักบุ้งนี่สุดยอดแล้ว
สุดยอดนะพี่น้องผักบุ้งเนี่ยนี่นะครับมากหลาย อันนี้พื้นที่ก็จะหน่อยนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ รอเกี่ยวเข่านะครับ เพราะว่า ปีนี้น้ำ ขึ้นเร็วหรือช้าพี่
น้ำขึ้นช้าครับ
น้ำขึ้นช้า
แต่ ถ้ามัน ข้าวนาปีมันจะเกี่ยวช้ากว่าทุกปีนะปีนี้
อ๋อน่าจะ ตอนหว่านข้าวมัน
ใช่พอช่วงนั้นมันแรงจัด
ครับมันแล้ง
ใช่ใช่
แล้วหว่านรอบแรกก็แล้งก็ต้องหว่านรอบสองอะไรเงี้ยนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละมันถึงได้ช้า
ก็ถือว่า
ก็ลำบากเลยครับ
ลำบากต้องประคองตัวให้ได้
อยู่ไป
อีกประมาณน่าจะ
เดือนนึงน่าจะครับน่าจะเริ่มเกี่ยวก็น่าจะดี
เดือนหนึ่ง นะครับ วัวก็ถืออยู่ในเกณฑ์ ไม่ผอมมาก
ครับก็เริ่มจะดูดีขึ้นมาหน่อยตอนอยู่บนข้าวพ่อม
ครับ
น้ำก็กินไม่ดีหญ้าก็ไม่มี มาอยู่นี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย
ตรงนี้จะอยู่ได้อีกกี่วันครับพี่
โอ้โหอยู่ที่ละวันสองวัน
<laughs> ย้ายนะครับ
ย้ายตลอด รักน้ำอันนู้นดีกว่า
ครับ อู้แดดดีจังเลยวันนี้
ใช่ กลัวฝนจะตกนะสิ
แดดอย่างนี้แดดแรงครับ ไปแล้วนะพี่น้อง <coughs> ต้องไปรัดข้างหน้าไว้นะครับ โอ้สะอ่อนนะพี่น้อง นี่แหละนะครับ บางคนอยากได้ที่อยู่ฟาร์มที่อยู่คอก บ่มีนะครับพี่น้อง <laughs> ย้ายเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ หญ้าเบิดก็ย้ายไปบ่งไม้นะครับพี่น้อง ข้ามหมู่บ้านข้ามตำบลข้ามอำเภอไปเรื่อยๆนะครับ คำใดก็นอนหันนะครับ อยู่ได้บ่องละมือสองมือนะครับพี่น้อง คันช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็อาจจะอยู่ได้โดนแด่นะครับ มีแค่นี้แหละครับพี่พื้นที่เลี้ยง
ครับ
ตรงนี้
ก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็มี
อ๋อ
เอาแค่นี้ก่อน
กินทีละฝั่งนะครับ
พอเอาจากคอกมาดูมาอย่างน่าเยอะแยะไปหมด
อู้เยอะเยอะมากนะครับ ตอนนอนอยู่ในคอกนี่นิดเดียว
น้อยนี่
นึกว่า30-40นะครับ
พอปล่อยไม่รู้มาจากไหน
นี่ พ่อขุมฝูงตัวใหม่นะครับนี่ ได้มาใหม่ๆเลยนะครับ
ทับสะใจเลยแหละ
ทับดีมากนะครับตัวนี้ ทับไปแล้วหลายตัว ใหญ่มากนะครับพ่อขุมฝูง โอ้ไข่สวยนะพี่น้อง อึบ ผมหลัดทั้งหน้าให้เบิ้งหน่อยพี่น้อง อู้แดดยังฮ้อนเลยนะครับ นะพี่น้องบรรยากาศ หนาลำปึกดีนะครับพี่น้องขนาดว่าผอมๆนะครับนี่ ขนาดว่าผอมลงแล้วนะครับ ยังหนาอยู่นะครับพี่น้อง ก็กินจังซี่แหละนะครับ การกินการอยู่ของเพิ่นก็เลี้ยงจังซี่แหละนะครับพี่น้อง คนก็นอน กลางเต็นท์นอนข้าง งัวนะพี่น้อง กันงัวตกใจแตกตื่นนะครับ เรื่องการปล้นการลักกันบ่มีแล้วล่ะนะครับพี่น้องมัน ซุมื้อนี่มันตามกันง่ายนะครับแล้วก็เบอร์ ที่เพิ่นตี แบรนด์ไว้ข้างโตนะครับพี่น้องเพิ่นก็จำได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหมู่พวกก็หลายนะพี่น้องเอาไปขายในยังตลาดนัดนี่ก็ฮู้นะครับพี่น้อง มาแล้วนะพี่น้องพอคุ้มฝูงนะครับ โอ้ นม เลี้ยงลูกหลายตัวนะครับนี่ เอามาเบิ่งแก่ง เด็กน้อยนะครับสีแดงๆหลายตัวนะครับนี่ สะออนนะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปบ่รอดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจน มีแต่คนเลี้ยง แป๊บเดียวแล้วก็ขายนะพี่น้องเลี้ยงตามกระแส นะครับแล้วก็ขายเห็นเขาเลี้ยง แล้วขายได้เงินช่วงราคามันขึ้น ก็แล่นมาเลี้ยงนำเขานะครับ บ่มีการเตรียมตัวบ่ว่าจะเป็นเรื่องแปลงหญ้านะครับพี่น้อง ความรู้เกี่ยวกับโรคงัวนะครับ การจับสัตว์การดูแลนะครับ การบริหารจัดการระบบนะพี่น้อง คันบ่มีความรู้ก็มีโอกาสเจ๊งสูงนะครับ อย่าเบิ่งแต่ยามเพิ่น ได้ราคานะพี่น้อง โอ้รุ่นนี้น่าจะขายสนุกเลยครับเนี่ย
แดงๆออกมา30-40แล้วมั้ง
<laughs> ครับ ตัวเมียเยอะไหมครับพี่
เยอะนะ
โอ้ ขาย
30-40น่าจะ ที่ข้าวมันจะมี3ตัว
ครับ
งานแดงหมดเลย
นี่นะครับ เป็นวัวแดงที่เกิดจากแม่เทาส่วนใหญ่
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะเอาเทาทับอีก
ใหญ่ หาเทาโบ๊ทเทาโบ๊ทมีแล้วนี่ครับ
ใช่ เทาโบ๊ทมีแต่2ตัวครับ
สายดีด้วยนะครับ
จะ
ลูกนอก
เอาไฟ
เอาไปไขว้กันนะครับ
ถ้าแดงอย่างเดียวผมว่ามัน เรื่องกล้ามเนื้อเรื่องหนังเรื่องกระดูกมันสู้วัวเทาไม่ได้
ครับต้องยอมนะครับต้องยอม
ครับ ก็ต้องก็ค่อยๆกันไปแหละ
ครับ
ครับ
โอ้ขายสนุกแน่เลยรุ่นนี้ 30-40 ตัว
โอ้จะนมขาดอีกหลายสิบ
หลายสิบใช่ไหมครับนี่
จะออกอีกเพียบเลย
ใกล้คลอดนะครับ
ครับ
ไม่แน่วันนี้อาจจะได้เห็น มีไหมครับวันนี้
วันนี้น่าจะยังไม่มี
ยังแต่ว่าคัด
มีเมื่อวานออก2ตัว
อ๋อเมื่อวานออก2ตัว
ครับ
โอ้แต่คัดหลายตัวนะครับพี่น้อง รอซื้อเลยนะครับพี่น้องผู้ใด สนใจพันธุกรรมสนใจ ติดตามนะพี่น้อง
เนี่ยชอบอย่างเงี้ย
อยากได้งัวแดงนะครับนี่
เนี่ยชอบแบบนี้
โอ้ตัวนี้ล่ำเลยนะพี่น้อง
กล้ามเนื้อมัน
กล้ามเนื้อชัดเลย
แต่เด็กเลย
เก็บเงินไว้นะครับพี่น้อง อยากได้พันธุกรรมนะครับ ราคาก็ตามความสวยนะครับพี่น้อง จะไปเทียบกับเนื้อก็บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเลยเนื้อมาแล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พ่อคุ้มฝูงก็มีนะพี่น้อง สายที่เป็น เลือดลอยนะครับพี่น้องแต่บ่ได้เฮ็ดพันธุ์ประวัตินะครับ เพิ่นก็จะ คัดให้นะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับพี่น้องวิธีการเลี้ยงของเพิ่นนะครับการเป็นอยู่อีหลีเลยนะครับ บ่ได้มาตัวบ่ได้มา อยากให้มาเบิ่งนะพี่น้อง อยากให้มาเบิ่งนะครับ สิได้เข้าใจสิได้ เห็นกับตานะพี่น้อง หนาลำปึกสุโตนะพี่น้อง ตัวได้เลี้ยงลูกก็จะพร้อมแน่นะครับ
นี่ออกวันนี้ป่ะเนี่ย
ตัวไหนครับ
วันนี้ออกวัน ต้องวันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะครับ น่าจะวันสองวัน วันนี้น่าจะ
น่าจะอย่าง
ยัง
วันต้องวันนี่แหละ
ไม่เกิน 2-3 วันแน่นอนนะครับอย่างนี้ โอ้นมคัดหลายตัว สะออนนะพี่น้องออกช่วงนี้ก็ถือว่าดีเด้นะครับเพราะว่า เลยหน้าฝนมาแล้วนะพี่น้อง หน้าฝนลำบากแห้งนะครับ ลงไปกินน้ำในคลองแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผม อึบ ลงไปถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง กินน้ำนะครับ น้ำก็กินตามคลองตามสระไปเรื่อยนะพี่น้อง อู้ฮ้อนนะพี่น้องแดดฮ้อนคักนะครับมื้อนี้ บ่ได้มาย่างทายโดนนะครับ ไปแล้วนะพี่น้องเปลี่ยนกันลงมานะครับ โอ้ มากินแล้วนะพี่น้อง โอ้นะลงมาแล้วนะพี่น้อง ปัญหางัวติดลมก็มีนะครับเจอนะครับพี่น้อง เจอคือกันนะครับ ก็มีให้เห็นอยู่นะพี่น้อง แต่ต้องพา กันมาดึงขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง17 นาทีแล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะ ตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะพี่น้องผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้อง ขวดละ240 บาทรวมส่งนะครับมีปลายทางแล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาโบมอกนะครับขวดละ100 บาทนะครับพี่น้องเงินโอนค่าส่ง50 บาทเก็บปลายทางค่าส่ง70 บาทนะครับใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับพี่น้อง เห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะครับใส่ได้นะครับ เทลาดหลังไม่ต้องผสมอย่างนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300 กิโลนะครับ งัวน้อย20 มือขึ้นไปใส่ได้นะพี่น้องงัว สาวงัวทองอ่อนทองแก่ใส่ได้นะครับพี่น้อง บ่ต้องไปผสมอย่างนะครับใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับพี่น้องข้อดีเทลาดหลังบ่ต้องไปจับ ฉีดให้งัวแตกงัวตื่นนะครับ งัวท้องฉีดได้นะครับพี่น้องบ่มีปัญหางัวเลี้ยงลูกน้อยก็ฉีดได้นะครับ สนใจ ติดต่อบ่าวม็อบได้นะพี่น้องแล้วก็มียาไล่แมลงนะครับ เดอดอมานะครับพี่น้อง ขวดละ 150 บาทนะครับ เงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทาง 170 บาทนะครับ ขวดละ 100 ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ 20-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ บ่เป็นอันตรายนะครับ ระวังอย่าให้ถืกน้ำกับอาหารกินนะครับ พี่น้อง สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวสิยาวโพดนะครับ สวัสดีครับ